อย่างตึง แล้วการจะไปพับไม้ช่วยเพื่อนแต่ไม่ทัน
อืมอ้อมกอดไปอีก
ได้ยอมปอด
อย่างยาก ระเบิดไปประมาณห้ารอบ
จริงครับ เราพลาดไปหนึ่งทีผมลากมาฝั่งบ้านเล็ก ละเขาเอาเขาสนใจ แล้วผมร่วง แล้วเขายกเลย เฟสสองด้วยแค่นั้น
ไม่ เพื่อนเลย
เรียบร้อยแล้วล้มสี่หรือเปล่า ก็เพื่อนจะมาก็คืออย่างนะ
คือเพื่อนไม่ได้เจ็บอะไรด้วยนะ
ใช่ แต่เขาอยู่กับผม
คุณบอสยังอยู่ไหน
เล่นอยู่บ้านเล็กครับ ผมเห็นออร่าเขาอะ
มีแทงหลังอยู่ไหม
ไม่มีนะครับ
สวย
เอา
ไปเลยไม่เขาตามต่อ
ไปได้เราต้องเราต้องช่วย
ช่วยตัวเอง
เฮ้ย
แปลกๆ
ไม่แม่
เขาตามคุณบอสต่อจริงๆนะ
เออเขาหลงรักแล้วนะ มา มามาเลย บัตรละสามกันไปข้างอ่ะเอาจริง อะไรของเขาวะน่ะ
ไม่สนใจเลย
เออไม่สนใจเลย ของจริงอ่ะ แล้วของจริง
บอสคือ หลงแล้ว
ไม่หลงไม่หลงผมว่าไม่หลง
เอ้ย บอส
ไม่หลงไม่หลงยังอยู่ครับ เล่นอยู่แมทเทพ
เห็น โอ้ยคุณบอสอุ้ยสวย ไปไปไป
น่าจะ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมฉีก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 หลุดหลุดหลุดทางนี้หลุด เอาเรื่องเอาเรื่องแต่ผมไปสไลด์ไม้ครับ
ตามต่อใช่ไหม <laughs>
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เอาสุด
เปิดเสร็จยังเปิดเสร็จยังเปิดเสร็จยัง
เพื่อนเปิดบ้านเล็กอยู่ไหมอะหรือยังไม่ได้เปิดวะเพราะเพื่อนฮิวกันอยู่เพื่อนไม่ได้เปิด แล้วเพื่อนก็ไม่สนใจจะบล็อกให้เลย
เพื่อนบล็อกให้อยู่ครับ
ไปเปิดประตูไม่ต้องเอาฮิวเสร็จ
อุ้ย มันล่วงตอนจบพอดี
กำลังจะเปิดประตูแล้วจะไปบล็อกมาให้เลยอะ
ออกเลยครับออกเลยออกเลย ไม่น่ารอด สวัสดีครับคุณแมว ล่วงแล้วไปกันเถอะ รอสามครับรอสาม แล้วเขาเขียนอะไรวะน่ะ ต้องบอกว่าเสียดายที่ตอนแรกเพื่อนเพื่อนปล่อยตกสองเฟส
ใช่